สวยๆหน่อยเร็วเฮ้ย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 สวย
คือมันไม่บวมจากแล้วแต่ว่ารากฟันมัน
อ่ะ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 
ไม่ได้ลิ้นไม่ได้ไง
สวัสดีนะครับสวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับ ยามเช้าๆนะครับวันนี้ก็อาบน้ำแต่งตัวองค์ทรงเครื่องให้หมูอ้วนนะครับ จะเอาของไปมอบพวงมาลัยให้น้องดาวเอ้ยให้พี่เสือนะครับ ของเซอร์ไพรส์เฮ้า ถอยอ้วนถอย เตรียมอะไรเอ่ยไปเซอร์ไพรส์พี่เสือเนาะน้องอ้วนนี่เนาะ ถอยถอย มามามานี่มาเฮ้ย เออมานี่มาอ้วนมา อาหารอร่อยอร่อย
กาแฟมันคือร้านอยู่นอกนี่วะ
เอา
เดี๋ยวใครครับ พี่สาวเขาเอาไปให้ลูกชายเขาน้องชายเขาครับ
อ้วนได้อะไร เอา
โอ้คือมันเป็นหนักเสียเด้เด้พ่อแท่งเด้
โอ้ข้อดำข้ออ้วนอยู่บ่ฮักบ่วะ
เอา ฮะ
ข้ออ้วนอยู่บ่ฮักบ่
เอา
ไปละสิ
ไปเลยไปเลยถอยมานะ
แม่
ร้อยลูก
อันนี้
เอามันเห็นนั่น
ให้ ไปใส่กระเป๋าเนี่ยเป็นหยัง
เดี๋ยวมันแก้วไปล่างไว้อะ
นี่แล้วมีแต่มาเกี่ยวแล้ว
ถอยถอย
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้ามากินข้าวไหมใช่มาหนูกินแล้วนี่ลุง
มันขึ้น
ถอยมาหน่อย
รีบเลย
โอ้ลูกกูตกใจมึง
ว่าจะเอามีดไปปอกอ้อย
ถอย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 เฮ้ยถอยพี่
อ่ะมันแก้วในกระตาแดง ตาน่ะบ่ท่านล่างในกระตาแดงจะล่างแล้ว
เดี๋ยวหาถุงยางก่อนเราไปใส่กระเป๋ายังย่ำยางไป
ขยะไปไหนหมดแม่ดาว
ฮะ
เขียวหมด
ถุงขยะนี่
ถอยไปมา
ยังไม่ได้เอาถุงมาวางเพราะว่ามันเพิ่งเก็บเมื่อวาน
ถอย เอา
เออ มันคืองามแท้
เอาถอย
นักข้อนักข้อ
หนักข้อแล้ววะนี่
หนักจริง
ข้อนักแล้ว
หนักจริงๆแล้ว เอา
กินข้าวไม่อุ่นดูแลกันด้วยเด้อ
เอา
ใส่แล้ว
นี่งาน
เอาถอยมา
เขาบวชว่าภาษาแม่นบอก
แล้ววันมา
เดี๋
แห่จากคุณ
เอา
ยวก็พังก่อนไปงานเขาหรอกพ่อดาวเดี๋ยวแล้วแก้ไม่ทันนะบอกให้
สาระเอราวัณ
เอาโพสท่าหน่อยเลยนอนลง
อ๋อ
พอจากคุณไปเอราวัณ
นอนลง
เขาถ่ายคลิป
โอ้ย
นอนลงโพสท่าหน่อยลูกโพสท่าหน่อยสวยๆลูก
เราก็เขาให้มาวัดบันอันนี้แม่นบอก
action งามๆ
เขาบ่ได้ให้ไปวัดนั่นแม่นบอก
เอาไปเอาด้วยเอาเดี๋ยว
แม่ไป
เอาไปเอาสวย
อ้อมศาลาเอราวัณแหละออกจากศาลาเอราวัณไป
อ่ะพี่ลีมาถึงกี่ทุ่ม
ห้า
เกือบ5 ทุ่ม รถก็เห็นรถเขามาส่งสิ
เอาลุกขึ้นมาดิลุกขึ้นมา
เตรียมตัวไป
ลุกขึ้นมา
ชุดไปใส่ญี่ปุ่น
ขึ้น
ร้อยชุดแต่ล่องซื้อบัตรแต่สิไปใส่
ขึ้น ขึ้นสวยๆลูกสวยๆ up
ถ้าได้ล่องชุด
up สวยๆโอ้เรียกทรัพย์เรียกทรัพย์โอ้ดาวเรียกทรัพย์ เอา
เรียกทรัพย์ออกกระเป๋านะวันนี้ไม่ใช่เรียกทรัพย์เข้ากระเป๋านะครับ
เอา พอเลิกเอาเนี่ยไม่แน่นมั่นเนี่ยนั่น
มันบอกครับ
ครับผม
โอ้เอาตั้งหน่อยแหละครับ
เอาตอนนี้ว่ากินน้ำทางลูก
ของดี รู้สึกว่าน้ำหนัก ลง
เอา
เสียดายยังไม่ได้
คอยอยากจอยที่เจ้าเนี่ย
ไม่อยากลอยค่ะเสียดาย
หาเจ้าของกินแล้วตัวเว้ย เดี๋ยวเจ๊เสร็จ
ฉันไม่อยากลดเลย
กิน
นะครับวันนี้นะครับเตรียม ของไปเซอร์ไพรส์ นาคเสือนะครับดูครับตรงสร้อยคอหมูอ้วนนะครับ อันนี้เป็น ของ บ้านดาวเคียงเดือนนะครับผม เป็นบ้านของน้องดาวเองนะครับ
ส่วนเป็นของ ควายกินน้ำก่อนเดี๋ยวแป๊บนึง
ดูนะครับรูปหล่อนะครับ ขอภาพได้ไหมพ่อจะแคปรูปนะลูกเอานอนลงลูก นอนลงลูก
โอ้ยหนังพระท่านไหน
action นอนลูกแอปเบลด้วย อ้าวสวยๆลูกสวยๆนั่งกินหล่อๆลูก
ไม่ได้กินข้าวแล้วจะกินอะไร ไม่ยังสี ไม่นั่นสิ
อันนี้เป็นพวงมาลัยนะครับว่าจะไปเซอร์ไพรส์ให้กับนาค
นี่นี่นี่ ต้องหันให้ถึงทางทั้งนี้พระเตบไอ้ก้นหันไหมหันไหมหันทางไหน
เอา นี่บอก
นี่ใช่ทางนี้สวยโอเค นี่เป็นของน้ำใจเล็กๆน้อยๆจากบ้านดาวเชียงเดือนนะคะไปมอบให้นาคเสือเด้อ
อัน
แต่ว่าเป็นของที่ FC ส่งผ่านมาทางบ้านดาวเดี๋ยวแม่น้องดาวจะรวบรวมแล้วก็ใส่ซองมอบให้น้องเสือนะคะ
ตัวนี้นะครับอันนี้ไปมอบไปให้พี่บัวนะครับ
อันนี้ก็เป็น พี่บัวจากพี่อุ้ยนะคะให้ดาวเป็นสะพานบุญให้นะคะ
หมดไหม อ่ะ น้องดาวลุกขึ้นก่อน
โอ้จะพอพวงมาลัย
อันขอโทษนะคะขอแขมแน่
เดี๋ยวนี้
อันยืมได้ก่อนบ่ค่ะยืม
เดี๋ยว
ไปคล้องก่อนน่ะ
วันเกิด
อันบอสิไปอันยืมไปคล้องนี่ซอยงานเสือเด้อแล้วก็ต่อกันไป
บอก ว้า
<laughs> พวงเดียวได้พวงผู้โตนะ
ไปวัด ได้ไปวันเกิดอันที่เลิฟ
โอ้มันเกิดพี่แล้วไปขอแบบนี้ได้บ่ดาว ขอสักพวงนะครับขอพวงนี้นะครับจุ๊บ
อ๋อ <laughs>
เอาขอ action นะลูกเร็ว งามๆนะเดี๋ยวพอจะไปขอแคปรูปไปงามๆมา โอ้กินอย่างเดียวเว้ยมาเอาลงมา มามาอยู่มา
บ่อิ่มดอกลูกข่อยกินมัดมือกับบ่อิ่ม
มา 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 โอ้ยหาหม้อนี่กินจะอิ่มเลย นี่แม่ไปยืนทางนี้จะได้
โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงเป็นไปโอ้โหเจ้าพ่อพวงมาลัยสายเปย์เดี๋ยวขอดูด้านข้างก่อนนะครับ
ยืม บุ
โอ้โหเจ้าพ่อพวงมาลัยครับโอ้โห
โอ้ย
โอ้โห
โอ้ย
เจ้าพ่อสายบุญนะครับเนี่ยโอ้โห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 เดี๋ยวดูด้านข้างนู้นก่อนพ่อหันมาฝั่งนี้ โอ้โห เจ้าพ่อสายบุญนะครับเจ้าพ่อสายบุญนะครับ
เอาโชว์หน่อยโชว์หน่อยลูก โชว์หน่อยลูก
เฮ้ยเขาบอกโชว์นะครับเขาบอกโชว์อะครับ
มาโชว์หน่อยเฮ้ย มาโชว์ครับ สวยเอา หนึ่งเอา
เอ้ยยอหนึ่งสองสามโอ้โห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 เอาใหม่เอาใหม่ขอใหม่อีกรอบ
ขออีกรอบ
มันใกล้เกินไปเมื่อกี้เห็นไม่เต็มตัวเลย
สวย
อ่ะ
เอาพอจะได้แคปภาพลูกรอลูกเฮ้า เฮ้า เฮ้า เอาไหม ยกไปได้แล้วซุมือนี่ นักตูดแล้วเอามานั่งมึงนั่งนั่งนั่งลูกของ มาดาว เฮ้ยอะไร
เร็วเร็ว โอ้ย ฮัลโหลค่ะ
เอาถอยถอยถอย
ค่ะ
มาเลยมามามา นั่งลงมาดิมาพี่มาพี่บุญมาหมุนมาลงมา นั่งลง
กลัวน้องดาวไม่ได้
นั่งลง
นั่นกลัวน้องดาวเหนื่อย
นั่งลงลง
เพราะว่าถ้าเข้าโหมดมันจะนานไง
นั่งลงนั่งลงนั่งลงถูตูดถูตูดคันตูดนั่งลงลูก นั่งลงเร็วเร็วเร็วคนหล่อเร็วเร็ว
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะเพราะว่าน้องเหนื่อยกลัวน้อง <laughs> กลัวน้อง
นั่งลง
ค่ะค่ะ ค่ะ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 
นั่งลงดีครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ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 
สวยๆลูกสวยๆ แอป แอปสวยๆ ปล่อยแอปหน่อยเร็วแอปหน่อย เฮ้ย แอปสวยๆลูกแอปสวยๆ แอป
ขอกินอย่างเดียว
แอปสวยๆลูกแอปแอปแอปเฮ้ยหนึ่ง สวยๆลูกสวยๆรอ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  มันจะทำไม่ได้เลยอ้วน
เช้านี้ผมยังไม่ได้กินนะผมขอกินก่อน ผมกินแต่อ้อยกับหญ้านะครับกับต้นสับปะรดนะครับผมยังไม่ได้กินผลไม้
ขอแอปหน่อยลูกขอแอปหน่อย พ่อพวงมาลัย
โอ้ขาสั้นแหละต้องใช้ขาสั้นแล้วขาห้อยไงโต๊ะมันสูงน่ะ
ไปทางได้ถ้าจะทำดีเฮ้า เอาขึ้นแอปก่อนเร็วเฮ้ยเอาหนึ่งสอง เฮ้ย แอป แอปดีๆ แอป แอปดีๆแอปดีๆเฮ้า เฮ้า แอปดีๆ อยากกินขอกินอย่างเดียวเอาแอปก่อนแอปก่อน ขอแอปก่อนเร็ว
คุณต้องเอากล้วยซ่อนหรือเปล่า
ไม่แอป แอปก่อนหนึ่ง หนึ่ง เฮ้ย สวย
ค่ะไม่ลืมค่ะเดี๋ยวเอาพวงมาลัยใส่กับชุดน้องดาวไปแล้วค่ะเดี๋ยวใส่ตอนแห่นะคะ ไม่ลืมค่ะไม่ลืม
มา มา มามา มาเฮ้ย เฮ้ย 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 เดี๋ยวบอก
ได้ค่ะ
เอาไม่เลยถอย
เอา โอ้โห
ถอยเอ้ย ถอยถอยไปถอย ถอย นี่บัตรเสียด
เขามุมของเขาไงมุมของเขา
อยากจะทำก็ทำ
มุมของเขานั่นคือมุมของเขาค่ะเดี๋ยวรอแม่ลีกับทานข้าวก่อนเดี๋ยวไปพร้อมกันนะคะก็นี่คือน้ำใจเดี๋ยว นี่คือน้ำใจจากบ้านดาวนะคะนี่เป็นทำเป็นพวงมาลัยไปมอบให้นาคเสือนะคะเป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆแต่ก็รู้แล้วค่ะมันไม่มากมายสำหรับ โอ้โหสำหรับน้องเสือที่ให้เรานะคะแต่ก็นี่เขาก็เป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะคะให้น้องเขา เป็นสิ่งตอบแทนน้ำใจอาจจะไม่เยอะแต่ให้ด้วยใจแต่มีมูลค่าทางใจสุขที่ได้ให้นะคะโอ้โห
เอาเอา มามามาอ้วน
FC
เดี๋ยว
บอกคอยมือขึ้นอ่ะพ่อเลิ่น ตอนที่คอยหั่นผัก
เอา
พรุ่งนี้แม่วอนห้ามร้องไห้นะลูกชายคนโตบวชแล้วโอ้ยเสมนหูใจ
เดี๋ยวล องไปมอบพวงมาลัยหน่อยแม่เก็บ มา
อ่ะลองไปมอบตอนที่มอบพวงมาลัยให้พี่เสือ
ให้นั่งให้นั่งให้นั่ง
โอ้โหเอาให้นาคเสือโอ้โห
ไป ให้แม่ลองให้แม่พุ่น
มาให้แม่เร็วๆ
ปิดเลยโทรศัพท์ก่อนปิดก่อนเลย อ่ะ มา อ่ะ แม่เอา
มา
มามอบพวงมาลัยเฮ้า
เอามา โอ้คัด
เก่ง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 
คัดคัดลูกคัดคัดลูกคัดคัดลูกคัด
เอาไปดูแม่ถอย ถอยถอยถอย เอามาเอาไปมอบพวงมาลัยให้นาคนะครับ แม่นาคต้องทำไม่ได้
เอามอบให้พี่บัวด้วยนะมอบให้นาคเสร็จก็มอบให้พี่บัวด้วย
เอา
โอ้ถือดีๆพ่อนั่นแหละเฮ็ดให้ลูกว่าเป็นมันสิปิวค่ะ
เอาบุญ
พ่อกับพ่อพ่อลูกกับพ่อลูกได้ยากแต่น้ำความกินมา
เอาเลยคุณ
เออสิเป็นนาคเองแม่สมสิเป็นนาคเองมาติล่ะ
มา พี่มา
มา พี่เอามาให้แม่พี่มา
โอ้สิไปให้แม่สมอีหลีไปให้แม่สมอีหลี บ่ให้แม่ไปให้แม่สมเนาะ
ไปกลับไปนั่งมึงกลับไปนั่งมึงอยู่ตัวมึงมาได้ไหม มามา
เออไป
คือได้มาแต่เช้าแต่ คือได้มาแต่เช้าแท้
เราได้โทษนำกันอยู่
พอเลินโทษนำพอเลิบมาเลยครับ
เอา เอามาพวงมาลัยให้นักเยอะ เอาไป เอามาพวงมาลัยให้นัก
มามามา
เออ
โอ้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับด้วยบอกมาด้วย
ซ่อมเลยค่ะนี่ซ่อมสมมุติว่าซ่อมสมมุติว่าซ่อม
สมมุติว่าเป็นนาคเด้อนี่เด้อโอ้
หากจะได้มุกโกนหัวอยู่
นาคก็เลยประโกนหัว
ทั้งพลัง
ผมแดงอยู่
เอาลุกขึ้นลุกขึ้น
โอ้ปุ่นนะพี่ปีนะอุ้ยแล้วลุกลุกลุก
ลุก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 ขึ้น
ลุกขึ้นพอแล้วพอแล้ว
ลุกขึ้น พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
มาแม่สมเอามานี่เดี๋ยวจะพังก่อนให้นาค อันที่ในคอนั้นก็ให้น้องดาวเป็นสะพานบุญนะคะ
ตัวนี้ของ
มอบให้พี่บัวบาน
อันนี้ของใคร
ของพี่บัวบานจากคุณอุ้ยจากคุณพี่อุ้ยนะคะ
ครับ
ให้พี่บัวบานเด้
ขอบคุณมากนะครับที่ให้น้องดาวเป็นสายบุญในครั้งนี้นะครับ
ใช่ค่ะขอบคุณ
ก็สิ่งที่มันผ่านมาก็ระยะที่น้องเสือนะครับ ถ่ายทำน้องดาวก็2 ปีกว่านะครับ ที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันนะครับ ก็ลุล่วงไปด้วยดีนะครับ จนมีชื่อเสียงโด่งดังทุกวันนี้นะครับ ก็ฝากไปถึงในคลิปนี้นะครับก็ดาวครอบครัวดาวเชียงเดือนก็ไม่มีอะไรตอบแทน ก็มีสิ่งเล็กๆน้อยๆอาจจะไม่ มูลค่าอาจจะไม่มาก แต่ว่าพวกเราก็ทำด้วยใจนะครับ แต่ว่าฝีมือที่ทำตกแต่งนี้นะครับ
ฝีมือใครพ่อ
ฝีมือตกแต่งนี้คือของแม่ลีของน้องดาวนะครับ
ฝีมือใคร ต้องคุณต้องหมุนฝั่งนี้สิให้เห็นตรงนี้ทำไม
ถอยถอยไม่ต้องขึ้นไม่ต้องขึ้น
ไม่ต้องขึ้นโต๊ะลูกไม่ต้องขึ้นโต๊ะ
ไม่ต้องขึ้นไม่ต้องขึ้น นี่ครับ ฝีมือแม่ลีเขานะครับ
โอเค เดี๋ยวใส่ถุงไป
แล้วใส่ถุงไป
ส่วนมาลัยที่คล้องไปก็ให้น้องดาวคล้องไปเลย
อันนี้ ใช่ครับผม
แล้วก็พอไปถึงงานหน้างานก็ให้พี่บัวเลย
ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ
ส่วน
ขอบคุณมากนะครับ เจอกันใหม่ครับ ตอนเดินทางไปที่
บ้านงานเนาะ
บ้านงานไป
ค่ะ
เลยครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย